พูนพริกเล่าลง แม่หน่วยเหี่ยวติ พริกเผ็ดเผ็ดเด้นี่พุ่นน่ะพริกยายทวดเผ็ดเผ็ด เฮ็ดหยังยาย
ทำพริกเนาะ
เป็นหยัง
มันล่มมันเลยเด้ เห็นบ่นั่น
ฮึ พูนพริกเล่าลง แม่หน่วยเหี่ยวติ พริกเผ็ดเผ็ดเด้นี่พุ่นน่ะพริกยายทวดเผ็ดเผ็ด เลยดูอู้ดกแท้ กำลังเป็นลูกเล็กๆเลยดกแซะแงะเลย เผ็ดเผ็ดได้มื้อนั้นที่ตอนเรามาเก็บไปกินเนาะ
โหดเนาะกาหันเนาะกาหันก็เลยย่านมันตาย
โอ้ยเอาออกบ่ได้ออกกะสิตายแล้วนี่
ออกก็ตายตัว
ขามหวานอู้ปลูกขามหวานไว้อีกต่างหากร้อยปลูกขามหวานเลยดูอู้ดกแท้ กำลังเป็นลูกเล็กๆเลยดกแซะแงะเลย เผ็ดเผ็ดได้มื้อนั้นที่ตอนเรามาเก็บไปกินเนาะเลยดูอู้ดกแท้ กำลังเป็นลูกเล็กๆเลยดกแซะแงะเลย เผ็ดเผ็ดได้มื้อนั้นที่ตอนเรามาเก็บไปกินเนาะ สันๆ <laughs> มีหอดดอกไม้ พุ่นน่ะปลูกไม้ก็มี ปลูกไม้กำลังเป็น คลิปนะคะ พูนพริกเล่าลง แม่หน่วยเหี่ยวติ พริกเผ็ดเผ็ดเด้นี่พุ่นน่ะพริกยายทวดเผ็ดเผ็ด เอ้ย
โอ้ย
ยายติ
ยายนี่แหล้ว
ปะทู จะได้กินขามหวานได้นี่คลิปนะคะ
ว่ามันอยู่ไกล โหดเนาะกาหันเนาะกาหันก็เลยย่านมันตาย
โอ้ยเอาออกบ่ได้ออกกะสิตายแล้วนี่
ออกก็ตายตัว
ขามหวานอู้ปลูกขามหวานไว้อีกต่างหากร้อยปลูกขามหวาน เดียวนี่
เออย่างต้นเดียวเนี่ย
นะ งุบงุบงุบอีกแล้วพี่น้องจ๋า
ขามหวานไม่ใหญ่นั่นน่ะ
จากคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้
แล้วว่าเอากูสิไปเพาะไว้มันกันนะ
อมื้อนี้ก็มาเลาะสวนยายตัว
บ่
สวนครัวเล่าพามาเบิ่งสวนครัวยายตวดอีกก่อนมื้อนี่
นี่มันมีแต่ใบตัว
หุ่นเพิ่นปลูกของ
เขียก็กำลังดอก ตายไว้แล้วเด้บักเขียน่ะ
ม่วง ม่วงซะ
โหดเนาะกาหันเนาะกาหันก็เลยย่านมันตาย
โอ้ยเอาออกบ่ได้ออกกะสิตายแล้วนี่
ออกก็ตายตัว
ขามหวานอู้ปลูกขามหวานไว้อีกต่างหากร้อยปลูกขามหวาน พูนพริกเล่าลง แม่หน่วยเหี่ยวติ พริกเผ็ดเผ็ดเด้นี่พุ่นน่ะพริกยายทวดเผ็ดเผ็ด
แม่นตั้งแต่พ้งขีดกับยาย
โอ้แต่พุ่นน่ะ
อืมมันมันกำลังสิติดมันกำลังสิเป็นนี่เห็น
เดียวนี่
เออย่างต้นเดียวเนี่ย
นะ งุบงุบงุบอีกแล้วพี่น้องจ้า
ขามหวานไม่ใหญ่ๆนั่นน่ะ
จากคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้
แล้วว่าเอากูสิไปเพาะไว้มันกันนะ
อมื้อนี้ก็มาเลาะสวนยายตัว
อันโอ้กูสิถอนก็แต่น้อยๆอะบ่ได้เอาไปมันไปก็มันก็ตายเนาะมันตั้งแต่สี่เบี้ย มันยังอยู่สองต้น
ใส่ที่นี่ยังต้น หันลาอย่าไปถอนเถอะคนบ่หากินบ่มีเนาะ มีหอดบักขามบักขามต้นนี้เอาไว้ติ
ขามหวาน
ติ
เออ
ขามหวานบ้านไผล่ะมาปลูกไว้พี่น้องสิพาไปจอบเบิ่งผู้เฒ่า ขยันอีก งับงับงับอยู่ในสวนนั่นจักว่าเฮ็ดหยัง หันลาอย่าไปถอนเถอะคนบ่หากินบ่มีเนาะ มีหอดบักขามบักขามต้นนี้เอาไว้ติ
ขามหวาน
ติ
เออ
ขามหวานบ้านไผล่ะมาปลูกไว้
แม่นตั้งแต่พงขีดกับยายทวด
โอ้แต่พูดน่ะ
อืมมันมันกำลังสิติดมันกำลังสิเป็นนี่
พริกขี้หนูน้อยพริกขี้หนูสวน ขยันโพดโพมือมือบ่หยุดบ่เศร้าพุ่น
ออกไปเอามันใส่อันโหดเนาะกาหันเนาะกาหันก็เลยย่านมันตาย
โอ้ยเอาออกบ่ได้ออกก็สิตายแล้วนี่
ออกก็ตายตัว
ขามหวานโอ้ปลูกขามหวานไว้อีกต่างหากร้อยปลูกขามหวาน
โหดเนาะกาหันเนาะกาหันก็เลยย่านมันตาย
โอ้ยเอาออกบ่ได้ออกก็สิตายแล้วนี่
ออกก็ตายตัว
ขามหวานโอ้ปลูกขามหวานไว้อีกต่างหากร้อยปลูกขามหวานหันลาอย่าไปถอนเถอะคนบ่หากินบ่มีเนาะ มีหอดบักขามบักขามต้นนี้เอาไว้ติ
ขามหวาน
ติ
เออ
ขามหวานบ้านไผล่ะมาปลูกไว้
ว่ามันเผ็ดแต่ว่าพริกมันเผ็ด
ปุ้ย เผ็ด เผ็ดจริงๆกินกับก้อย
เผ็ดจน ว่าอัน
กับก้อยนี่มื้อนั้น
เนี่ยกำลังเห็นบ่คันฝนบ่ตกล่างมันข้างจะขึ้นนี่โอ้ยยังดีเลย
พี่น้องดกดกดกพริกยายทวด
นี่ฝนมาล่างมัน
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ล่าง
พริกลาว
อาหารเสริม
พริกน้อย ป้าดกตัวละ
มาฉีดยาให้มันแหละมันติดมันแดง
ขีดแต่เหิงอีกล่ะมาละขีดแต่เหิงอีกล่ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นแต่หัว เลยดูอู้ดกแท้ กำลังเป็นลูกเล็กๆเลยดกแซะแงะเลย เพชรเพชรได้เมื่อนั้นที่ตอนเรามาเก็บไปกินเนาะวัด
พระเพาะไว้ก็เลยติดอีหลีก็เลยเกิด
เบิ่งบักพริกเบิ่งบักขามเนาะค่ะขอบคุณค่ะที่รับชมเดี๋ยวนี่
เออย่างต้นเดียวเนี่ย
นะ งุบงุบงุบอีกแล้วพี่น้องจ้า
ขามหวานไม่ใหญ่ๆนั่นน่ะ
จากคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้
แล้วว่าเอากูสิไปเพาะไว้มันกันนะ
อมื้อนี้ก็มาเลาะสวนยายตัวพูนพริกเล่าลง แม่หน่วยเหี่ยวติ พริกเผ็ดเผ็ดเด้นี่พุ่นน่ะพริกยายทวดเผ็ดเผ็ด พริกหน่อย ป้าดกตัวละ
มาฉีดยาให้มันแหละมันติดมันแดง
ขีดแต่เหิงอีกล่ะมาละขีดแต่เหิงอีกล่ะเอ้ย ยายติ
ยายนี่แหล้ว
ปะทู จะได้กินขามหวานได้นี่
อันว่ากูสิถอนค่ะแต่น้อยๆบ่ได้เอาไปมันไปแต่มันก็ตายเนาะมันตั้งแต่สี่เบี้ย มันยังอยู่สองต้น
ใส่ที่นี่ยังต้นพริกขี้หนูน้อยพริกขี้หนูสวน ขยันโพดโพมือมือบ่หยุดบ่เศร้าพุ่น
ออกไปเอาใส่อัน
เฮ็ดหยังยาย
คำพริกเนาะ
เป็นหยัง
มันล่มมันเลยเด้
พุ่นพริกเหล้าลม แม่หน่วยเหี่ยวติ พริกเผ็ดเผ็ดเด้นี่พุ่นน่ะพริกยายทวดเผ็ดเผ็ดฤดูอู้ดกแท้ กำลังเป็นลูกเล็กๆเลยดกแซะแงะเลย เผ็ดเผ็ดได้มื้อนั้นที่ตอนเรามาเก็บไปกินเนาะเอ้ย ยายติ
ยายนี่แหล้ว
ปะทู จะได้กินขามหวานได้นี่เอ้ย ยายติ
ยายนี่แหล้ว
ปะทู จะได้กินขามหวานได้นี่ฤดูอู้ดกแท้ กำลังเป็นลูกเล็กๆเลยดกแซะแงะเลย เผ็ดเผ็ดได้มื้อนั้นที่ตอนเรามาเก็บไปกินเนาะสันๆ <laughs> มีหอดดอกไม้ พุ่นน่ะปลูกไม้ก็มี ปลูกไม้กำลังเป็น
บ่
สวนครัวเราพามาเบิ่งสวนครัวยายตรวจอีกก่อนมื้อนี่ พุ่นเพิ่นปลูกของ ม่วง ม่วงซับพุ่น เบิ่งเอาพี่น้องผู้เฒ่าสมัยแต่เก่า ขยันขยันเด้บ่อยู่บ่เศร้าแต่ละมื้อ
ตูไทยเนี่ยที่ถอนไปทิ้ง
ว่าเฮ็ดเวียกอีกแล้วอู้พริกดกแท้ ล่มหมดเลยติ
ล่มหมดแล้วแล้วมื้อนี้ก็ค้ำไว้ข้างหลังกัน
โอ้ย คลิปนะคะ
อันว่ากูสิถอนค่ะแต่น้อยๆบ่ได้เอาไปมันไปแต่มันก็ตายเนาะมันตั้งแต่สี่เบี้ย มันยังอยู่สองต้น
ใส่ที่นี่ยังต้นพริกขี้หนูน้อยพริกขี้หนูสวน ขยันโพดโพมือมือบ่หยุดบ่เศร้าพุ่น
ออกไปเอาใส่อันโพดเนาะกาหันเนาะกาหันก็เลย
โอ้ยเอาออกบ่ได้ออกก็สิตายแล้วนี่
ก็ตายตัว
ขามหวานอู้ปลูกขามหวานไว้อีกต่างหากร้อยปลูกขามหวาน
เนี่ยกำลังเห็นบ่คันฝนบ่ตกล่าง
พี่น้องดกดกดกพริกยายถั่ว
ฝนมาล่างมัน
พุ่นน่ะ พริกลาว
อาหารเสริม
พริกหน่อย ป้าดกตัวละ
มาฉีดยาให้มันแหละมันติดมันแดง
ขีดตะเหิงอีกละมาละขีดตะเหิงอีกละพริกขี้หนูน้อยพริกขี้หนูสวน ขยันโพดโพมือมือบ่หยุดบ่เศร้าฝุ่น
ออกไปเอาใส่
เดียวนี่
เออย่างต้นเดียวเนี่ย
นะ งุบงุบงุบอีกแล้วพี่น้องจ๋า
ขามหวานไม่ใหญ่ๆนั่นน่ะ
จากคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้
แล้วว่าเอากูสิไปเพาะไว้มันกันนะ
อมื้อนี้ก็มาเลาะสวนยายตัวคลิปนะคะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นแต่หัว เอ้ย
โอ้ย
ยายติ
ยายนี่แหล้ว
ปะทู จะได้กินขามหวานได้นี่
ว่ามันมีพระเงี้ย พระเพาะไว้ก็เลยติดอีหลีก็เลยเกิด
เบิ่งบักพริกเบิ่งบักขามเนาะค่ะขอบคุณค่ะที่รับชม
พออยู่นี่
เบิ่งเอาพี่น้องผู้เฒ่าสมัยแต่เก่า
ว่าใส่บ่แล้ว
ขยันขยันเด้บ่อยู่พอเศร้าแต่ละมือ
เอาอีตูไทยเนี่ยที่ถอนไปทิ้ง
วัด พริกหน่อย ป้าดกตัวละ
มาฉีดยาให้มันแหละมัน